ต่อกะหรี่พี่
มันอยู่หน้าผมเนี่ย
สไนอยู่แล้ว
เห็นแล้ว เฮ้ยใครอ่ะอ้อมไปยิงมันดิให้เพื่อนดิอ้อมไปยิงให้เพื่อนดิ
ไหนพี่ไหน
ล่างใครอยู่บนล่างนะ
เฮ้ย
น้ำมันนั้นยังไม่ตาย
ข้ามไฟคนเนี่ย
ไม่มีมันมีดักอยู่รั้วขาวบ้านสอง
โอ้ผมไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยใต้ตำรวจมีพี่ใต้ตำรวจมี
อยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะแต่ได้ยินเสียงตีนเยอะเลย ตัวนึง
ตายตายตาย
ต่ำนะอย่างต่ำ
ใครยิงหน้ากูอ่ะ
มันอยู่จุดโดดตาย
โอ้พี่ไม่มี DX เลยว่ะ โดน
เฮ้ยสายอยู่รถเป็นสายอยู่รถเป็น สายอยู่รถเป็นเพื่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ในรถเอามันดิ
เอาไปได้รั้วมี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 
รั้วมีเยอะมันเยอะมัน
พี่เจมี DX ไหมพี่
เดียว
เป็น
รอกูแป๊บรอกูแป๊บ
เฮ้ยยาก็หมดยาแม่ก็หมดบนตำรวจยาผมหมด
เก็บเลยมึงเก็บได้มึงเก็บเลย
ตายตาย
แตกเก็บดิ
เออสวยสวย เก็บทะลุรถเก็บทะลุรถเก็บทะลุรถเร็ว
ผมดิ้นแล้ว
ไปเลยไปเลย
โอเวอร์อยู่